สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ในหัวข้อสองคนรักเก่า ชาวธาตุไฟค่ะ เมษสิงห์ธนูนะคะ ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ชาวธาตุไฟนะคะ ได้แก่ชาวเมษค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึง สิบสี่ พฤษภาคม ชาวสิงห์นะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคม ถึง สิบหก กันยายน และชาวธนูนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึง สิบสี่ มกราคมนั่นเองนะคะ ก็ อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมค่ะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางเคสสามารถสลับกันได้ค่ะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านในฟังนี้ค่ะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวธาตุไฟค่ะ เมษสิงห์ธนูที่ยังคิดถึงคนรักเก่า แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองที่มาส่องชาวธาตุไฟเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ คุณเจออะไรมาบ้าง ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ ทำไมทุกวันนี้คุณถึงกลายเป็นคนรักเก่าซึ่งกันและกัน ขอดูอดีตหน่อยนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะ ได้เป็นไพ่ The Star นะคะ หนึ่งดาบค่ะ ไพ่เจ็ดถ้วยนะคะ และเป็นไพ่ Emperor ค่ะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูที่ยังคิดถึงคนรักเก่า ในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุม โดดเด่นในชาวราศีมิถุน อ่า ราศีกุมลัคนากุมนะคะ มีชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก และมีชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาค่ะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เนาะ ไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ คุณอาจจะเคยอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไปไปกลับกลับ ความสัมพันธ์ที่เทกันไปก็เทกันมา รักรักเลิกเลิกนะคะ หรืออีกกรณีหนึ่งนะคะ คุณอาจจะจบกับความสัมพันธ์ที่ อืม เขาเรียกว่าเป็นตัวเลือกทางเลือก อืม คุณอาจจะไปรับรู้รับทราบค่ะ ว่าการที่เราอยู่ในความสัมพันธ์กับเขาที่มันไม่พัฒนาสักที เพราะว่า เอ่อ เราเป็นแค่ตัวเลือกทางเลือก นั่นเองนะคะ อืม หรือนะคะ อาจจะมีความต่างทางด้านเชื้อชาติศาสนา และความต่างอีกอย่างหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นความต่างในเรื่องราวของ เขาเรียกว่าฐานะทางสังคม ฐานะทางบ้าน การเงิน อะไรประมาณนี้ มันไม่ได้บอกว่าใครคนใดคนหนึ่งไม่มีนะ แต่คำว่ามี คำว่ารวยของ ของแต่ละคนไม่เท่ากัน อืม บางคนมีแบบ ล้านหนึ่งก็เออรวยละ แต่สำหรับอีกคนนึง เอ้ย ต้องร้อยล้านสิถึงจะรวย อะไรประมาณนี้ หรือบางคนการไม่มีหนี้นะคะ อืม เป็นไทยอ่ะ ก็รวยแล้ว อืม ดังนั้นมันรู้สึกว่ามันมีความต่างทางด้านเนี้ย ทางด้านฐานะ ความคิด อืม แล้วก็ฐานะทางสังคมด้วยนะคะ เนาะ ซึ่งทำให้ความสัมพันธ์นี้มัน มัน มันมองคนละมุมไปไม่ได้ ไปด้วยกันไม่ได้ เพราะว่าความคิดเห็นไม่ตรงกันแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อืม หรือบางคน อ่า เคยดีลกับ เขาเรียกว่าคนที่มีชื่อเสียง อืม เป็นสตาร์นะคะ เป็นแบบ เอ่อ คนมีชื่อเสียงแหละ เป็นคนที่หลายๆคนรู้จัก อืม ไปไหนก็มีคนรู้จักนู่นนี่นั่นนะคะ ขาดความเป็นส่วนตัวค่ะ แล้วก็รู้สึกว่า เอ่อ ต้องหลบซ่อนแอบซ่อนเปิดเผยไม่ได้เนาะ ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันต้องจบลง อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะคะ ของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูที่ยังคิดถึงคนรักเก่านะคะ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆในช่วงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่ชาริออตค่ะ ชาวธาตุไฟชีพจรลงเท้าเนาะ ไพ่เก้าดาบนะคะ เก้าเหรียญค่ะ และเป็นไพ่ควีนถือไม้เท้านะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูที่ยังคิดถึงคนรักเก่า มารู้สึกว่าตัวคุณน่ะ ในเดือนนี้คือชีพจรลงเท้าจริงๆอ่ะ อืม ไม่ค่อยอยู่กับที่ค่ะ คึกคักนะคะ แต่คึกคักใน ใน ในส่วนของงานที่แบบจะต้องเดินทางเพื่อไปทำงาน มีภารกิจเยอะแยะมากมาย ไม่ได้ว่าง อืม ไม่ได้ว่าง ไม่ได้ว่างโฟกัสเรื่องของความรักความสัมพันธ์ อืม อาจจะมีค่ะ อาจจะมีเข้ามาแหละ แต่ตัวคุณไม่ได้โฟกัส แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตัวคุณยังไม่ลืมคนเก่านะคะ อืม พยายามที่จะอยู่ได้ พยายามที่จะอยู่กับตัวเอง พยายามที่จะโฟกัสในเรื่องงาน เรื่องความมั่นคง คือทำตัวเองให้ยุ่งๆเข้าไว้อะ จะได้ไม่ต้องคิดประมาณนั้น ภายนอกค่ะ คนอื่นมองเข้ามา ก็มองว่าเออคุณสบายดี คุณทำงานได้นี่ คุณไม่ได้เป็นอะไร คุณเข้มแข็ง แต่ใครจะรู้คะว่าจริงๆแล้วอะ คุณยังฝันร้ายหรือว่านอนร้องไห้ทุกคืนอยู่เลย อันนี้ในบางเคสนะ อืม ประมาณนี้นะคะ เงียบ แอบเหงา แต่ก็ยุ่ง ยุ่งมาก พยายามที่จะยุ่งนะคะ อืม เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าความคิดและความรู้สึกของคุณและเขานะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ความรู้สึกของคุณกับคนที่คุณคิดถึงคนรักของคุณนะคะ คนทั้งคู่คิดแล้วรู้สึกอย่างไรต่อกัน ขอดูของชาวธาตุไฟก่อน ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูที่ยังคิดถึงคนรักเก่าค่ะ คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนรักเก่าคนนั้นที่คุณคิดถึงนะคะ มาดูกัน ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่เด็กถือไม้เท้านะคะ สองเหรียญค่ะ หนึ่งถ้วยนะคะ และเป็นไพ่สามดาบ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูที่ยังคิดถึงคนรักเก่า คุณคิดแล้วรู้สึกอย่างไรกับเขา แน่นอนค่ะ คุณคิดถึงเขา เอ่อ คุณยังลืมไม่ได้ คุณยัง move on ไม่ได้ แต่ก็พยายามนะ พยายาม move on ยอมรับความจริงได้ค่ะ พยายาม พยายามทำชีวิตตัวเองให้ดีอะ พยายาม move on พยายามแบบมีเป้าหมายใหม่ในชีวิตอะ โฟกัสเรื่องอื่น แต่จริงๆแล้วก็ยัง move on ไม่ได้ ยังคิดถึงเขา ยังเสียใจทุกครั้งที่คิดถึง พยายามนะคะ พยายามอย่างยิ่งเลยไพ่สองเหรียญเนี่ย พยายามอย่างยิ่งที่จะ ที่จะทำ ที่จะยอมรับความจริงแล้วก็เดินไปข้างหน้าได้อย่าง อย่าง อย่างมากที่สุด อย่างได้ดีที่สุด เท่าที่ตอนนี้จะทำได้ อืม ประมาณเนี้ย นะคะ ถามว่าคุณอยากจะคุยกับเขาไหม ใช่ คุณอยากจะคุยกับเขาลึกๆแล้วอะอยากได้โอกาส แต่ สุดท้ายแล้วคุณตกผลึกได้ค่ะว่าถึงกลับเข้ามาในความสัมพันธ์มันก็เป็นสามดาบอะ อืม ก็ยังเจ็บปวดหัวใจ แล้วก็ ปัญหาที่คาราคาซังที่มันแก้ไม่ได้ก็ยังคงแก้ไม่ได้ต่อ ดังนั้นการกลับเข้าไปในความสัมพันธ์หาคนคนนี้มันรู้สึกว่ามันไม่ได้มีประโยชน์ต่อใจ มันไม่ได้ดีต่อใจ แล้วมันก็ทำให้ชาวธาตุไฟเนี่ยนะคะ รู้คุณรู้อยู่แล้วว่ากลับไปก็เจ็บอะ ดังนั้น ถึงแม้ว่าอยู่ตรงนี้คุณจะสาหัส แต่คุณก็ยังมีโอกาสที่จะหายได้อย่างเป็นปกติมากที่สุดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าคนที่ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคิดถึงนะคะ คนคนนั้นเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ มาดูกัน ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่หนึ่งไม้เท้า เดวิลค่ะ เขาก็คิดถึงคุณนะ ความจริงแล้วเขาก็ตัดใจจากคุณไม่ได้เช่นเดียวกัน อัศวินถือดาบนะคะ และเป็นไพ่ Hermit ยังสืบยังส่องยังแอบสืบแอบส่องอยู่ แต่ก็มีอีโก้อยู่ในตัวด้วยแหละ อืม ประมาณว่า ไม่ยอม ไม่ยอมง้ออ่ะ อืม อยู่นิ่งๆ อยาก อยากนะ อยากคุย อยากเจอ อยากพบ อยากเจอ อยากคุย อยากสื่อสาร แต่ มีอีโก้ อืม แล้วก็แอบสืบแอบส่องแหละนะคะ พยายามสืบส่องว่าตัวคุณเป็นยังไง นะคะ ยังคิดถึงเขาอยู่ไหม อะไรอยู่ไหม อะไรอย่างเงี้ย อืม แต่ตัวเขาก็เลือกที่จะนิ่งอยู่กับที่ แล้วเหมือนกับพยายามส่งกระแสจิตอะ <laughs> ว่าง้อฉันสิ ง้อฉันสิ อะไรประมาณเนี้ย เออ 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 แต่ก็ไม่ทำอะไร นะคะ ทั้งๆที่เขาก็คิดถึงคุณมากๆเช่นเดียวกันนะคะ แต่ในความคิดถึงของเขามันมีความแบบ มีความแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ เรียกว่าแบบจะโมโหไหมก็ไม่ใช่อ่ะ มันมีความแบบ คุกรุ่น toxic อยู่นิดๆแต่ว่าแบบไม่ยอมอ่ะ ด้วยความที่เป็นอีโก้ด้วยมั้งคะ อืม นะ แต่เขาก็ไม่ทำอะไรนะ อืม เขาเขาเหมือนกับเขารออยู่กับที่อ่ะ เออ นะ อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันซึ่งสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะว่า outcome อนาคตความรักความสัมพันธ์เป็นอย่างไรนะคะ ไม่ขออนุญาตบอกก่อนว่า outcome มันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ outcome ใบแรกเป็นไพ่ The World ค่ะ ไพ่ คิงถือไม้เท้านะคะ Empress เวลาจะช่วยเยียวยานะคะ ไพ่เก้าไม้เท้า ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูที่ยังคิดถึงคนรักเก่า เวลาจะช่วยเยียวยาจิตใจ คุณจะเริ่มที่จะกลับมารักตัวเองอยู่ ทีละนิดทีละนิดเรื่อยๆ แล้วคุณจะรักตัวเองได้อย่างเต็มร้อยมากที่สุด นะคะ คุณจะ คุณจะไม่กลับไป มันคือการจบแบบสมบูรณ์แบบแล้วจริงๆ แล้วคุณจะ ให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันกลายเป็นบทเรียนที่ราคาแพงที่สุดในชีวิต นะคะ อืม เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูที่ยังคิดถึงคนรักเก่านะคะ ขอคำแนะนำค่ะ คำแนะนำใบแรกได้เป็นไพ่สิบเหรียญนะคะ Hierophant ค่ะ ห้าเหรียญนะคะ และเป็นไพ่สิบถ้วย ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูที่ยังคิดถึงคนรักเก่า ไพ่ทาโร่แนะนำว่า คือ ไพ่บอกให้ยอมรับความจริงอ่ะ อืม ไพ่บอกว่าที่ผ่านมาคุณเหนื่อยมากพอละ นับตั้งแต่นี้ไปอะค่ะ ชีวิตคุณจะได้เกิดใหม่ คุณจะมีความสุข กับชีวิตตัวเองมากขึ้น โฟกัส ในสิ่งที่เราควบคุม control ได้ ในเรื่องราวของครอบครัวของเรา พ่อแม่ญาติพี่น้อง ความมั่นคงในชีวิต ความสุขที่เราสร้างได้เติมเต็มตัวเองได้ นะคะ ความสุขที่ basic มากที่สุดคือ คือความสุขจากตัวเองจากครอบครัวของคุณเอง อืม คุณจะได้รับความรักจากคนเหล่านั้น จากคนที่เขารักคุณด้วยความบริสุทธิ์ใจ นะคะ อืม ประมาณนี้เนาะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กันมาตลอดสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะ add Line ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะ หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลย ไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ